ธรรมเนียมการรับน้องในมหาวิทยาลัยเนี่ย ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องมิตรภาพความสนุกสนานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เป็นกิจกรรมที่ควรจะสร้างความสามัคคี
ใช่ค่ะ แต่บางครั้งมันก็มีเส้นบางๆ คั่นอยู่ระหว่างความสนุกกับการล้ำเส้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกที่ชื่อว่าของขวัญรับน้องจากป่าช้าเก่า ซึ่งเล่าถึงกิจกรรมรับน้องที่มัน ข้ามเส้นนั้นไปไกลเลยค่ะ จนกลายเป็นความสยองขวัญ ภารกิจของเราวันนี้คือการสำรวจว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องผีนะ แต่เป็นเรื่องของการปะทะกันระหว่างอำนาจที่มองเห็น อย่างระบบรุ่นพี่รุ่นน้อง กับอำนาจที่มองไม่เห็น
หมายถึงความเชื่อ แล้วก็สิ่งลี้ลับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีมิติที่ลึกกว่าเรื่องเล่าสยองขวัญทั่วไปเลย คือสิ่งที่อันตรายและน่าทึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ย มันคือการชนกันของพลังที่มองไม่เห็นสองรูปแบบ
สองรูปแบบ
ครับหนึ่งคืออำนาจทางสังคมในระบบโซตัสที่มันบีบให้คนทำในสิ่งที่ขัดกับสามัญสำนึก และสองคืออำนาจทางจิตวิญญาณของสถานที่ต้องห้ามอย่างป่าช้า
อ๋อ
ในเรื่องนี้เนี่ยตัวละครรุ่นพี่กำลังใช้อำนาจแบบแรกเพื่อไปละเมิดอำนาจแบบที่สองซึ่งนี่คือสูตรสำเร็จของหายนะเลยครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมาก งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นกับกลุ่มนักศึกษาปีหนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ไปเข้าค่ายรับน้องนอกสถานที่
ครับ
สถานที่ก็จะติดป่าเขาหน่อย ตัวละครสำคัญมีสองคนค่ะ คนแรกคือเก่ง เป็นเฟรชชี่ปีหนึ่ง นิสัยก็จะค่อนข้างเงียบๆ ขี้กลัวเป็นทุนเดิม
ครับ เป็นลักษณะของเหยื่อที่สมบูรณ์แบบเลยนะในเรื่องเล่าแนวนี้
ใช่เลยค่ะ ส่วนอีกคนคือพี่ต่อ เป็นเฮดวากปี3
เฮดวาร์ก
ค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเลย ชอบแกล้งรุ่นน้องแรงๆเพื่อความสะใจ
แค่แนะนำตัวละครก็เห็นภาพความขัดแย้งแล้วครับ คนหนึ่งคือเหยื่อ อีกคนหนึ่งคือผู้ใช้อำนาจในทางที่ผิด มันเป็นการปูเรื่องที่สร้างความตึงเครียดได้ทันทีเลย
ใช่ค่ะ แล้วในคืนสุดท้ายของค่าย พี่ต่อก็ประกาศกิจกรรมปิดท้ายขึ้นมา ชื่อกิจกรรมว่า ภารกิจล่าสมบัติในป่าช้า
โห
สถานที่ก็คือป่าช้าวัดดอนเก่า ที่ชาวบ้านแถวนั้นลือกันว่าเฮี้ยนมาก เพราะเป็นที่ฝังศพไร้ญาติ
ครับผม
กติกาก็ง่ายๆเลย คือให้น้องปีหนึ่งจับคู่กัน
จับคู่กันเข้าไป
ใช่ค่ะ เข้าไปในป่าช้าตอนกลางคืน เพื่อไปเก็บริบบิ้นสีแดงที่รุ่นพี่เอาไปผูกไว้ตามต้นไม้ หรือไม่ก็ตามห่วงซวย
แม้แต่การเลือกใช้ริบบิ้นสีแดงก็น่าสนใจนะครับ
ยังไงคะ
คือสีแดงในความเชื่อไทยมันมีความหมายซ้อนทับกันอยู่หลายอย่าง ตั้งแต่โชคลาภไปจนถึงเลือด มันเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังมากนะ กับการให้ไปตามล่าหาสิ่งนี้ในสุสานตอนกลางคืน
เหมือนการยั่วล้อความเชื่ออย่างจงใจเลยนะคะ แล้วคู่ของเก่งกับเพื่อนสนิทที่ชื่อบอยเนี่ย ก็โดนพี่ต่อสั่งให้ไปทำภารกิจในจุดที่ยากที่สุด
อือฮึ
คือให้ไปเอาริบบิ้นที่ผูกไว้ที่ศาลเพียงตาใต้ต้นไทรใหญ่ ซึ่งเป็นโซนฝังศพเก่าด้านในสุดของป่าช้าเลยค่ะ
ในสุดเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือวังเวงมาก มีแค่แสงจันทร์สลัวสลัวๆกลิ่นธูปกลิ่นอับชื้น แล้วก็มีเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ
การบีบคั้นตัวละครด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ย มันคือการนำให้การตัดสินใจของคนเราบกพร่องได้ง่ายที่สุดเลยครับ พอความกลัวมันเข้าครอบงำตรรกะเหตุผลต่างๆ มันก็จะหายไป
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ พอไปถึงต้นไทรเก่งก็เห็นริบบิ้นสีแดงผูกอยู่บนกิ่งไม้ แต่ว่ามันสูงไป
เปื่อมไม่ถึง
ใช่ค่ะ กระโดดเท่าไหร่ก็ไม่ถึง แล้วคือจังหวะนั้นมันทั้งกลัวทั้งกดดัน
ครับ บรรยากาศมันพาไปหมดแล้ว
ใช่ แล้วสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นห่อผ้าสีขาวหม่นๆค่ะ
ห่อผ้า
ค่ะ มีคราบเหมือนเลือดแห้งๆติดอยู่ด้วยนะ วางอยู่ตรงโคนต้นไทรเลย
โอ้โห
ด้วยความมืด ความตื่นตระหนกทุกอย่างรวมกัน เขาก็เลยคิดไปเองว่า สงสัยรุ่นพี่ซ่อนไว้แกล้งอีกชิ้นแน่
อ๋อ เข้าใจผิดไป
ๆ ก็เลยคว้าห่อผ้านั่นมาแทนเลยค่ะ แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาทันที แต่การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่เต็มไปด้วยความกลัวครั้งนั้น มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นี่คือจุดที่เรียกว่า point of no return ในเรื่องเล่าประเภทนี้เลย เขาไม่ได้แค่หยิบวัตถุแปลก ๆ ขึ้นมา แต่เขากำลังเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับบางสิ่งบางอย่าง ที่ถูกทิ้งไว้ด้วยเจตนาทางพิธีกรรม
อือหือ
ถ้าเรามองในเชิงสัญลักษณ์นะ ต้นไทรในความเชื่อของไทย ก็เปรียบเสมือนประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ
ค่ะ
การไปหยิบของจากใต้ต้นไทรในป่าช้าตอนกลางคืน มันคือการล่วงละเมิดที่ผิดที่ผิดเวลาอย่างที่สุด และที่สำคัญคือ เขาไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจ แต่ทำไปเพราะถูกอำนาจของรุ่นพี่บีบบังคับ
แล้วสัญญาณเตือนก็มาถึงแทบจะทันทีเลยค่ะ ตอนที่กำลังเดินกลับออกมา เก่งเริ่มรู้สึกว่าเสียงฝีเท้านี่มันแปลกๆ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ดังตึก ตึก ตามหลังมาติด
แต่เพื่อนที่มาด้วยกันก็ยืนยันว่าไม่ใช่เสียงตัวเอง
ๆ ใช่ค่ะ บอยบอกว่าตัวเองเดินเบาที่สุดแล้ว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บ่าทั้งสองข้างของเก่งมันเริ่มหนักอึ้งขึ้นเรื่อย
เหมือนมีคนขี่คอ
ๆ ใช่เลยค่ะ เหมือนกำลังแบกใครบางคนขี่คอออกมาจากป่าช้า
นี่คือการสำแดงตัวตนที่น่าสนใจมากนะ มันเริ่มจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้คือ เสียง แล้วค่อยๆ พัฒนาไปสู่การคุกคามทางกายภาพคือน้ำหนักที่กดทับลงมา มันเป็นการไต่ระดับความสยองที่ค่อยๆ บีบคั้นความรู้สึกของตัวละคร แล้วก็คนฟังไปพร้อมๆ กันเลย
แต่เรื่องที่พีคที่สุดเกิดขึ้นในคืนแรกที่กลับมาถึงหอพักที่มหาวิทยาลัยค่ะ เก่งเอาห่อผ้าปริศนานั่นวางไว้บนหัวเตียง ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะเอาไปคืนพี่ต่อ
ครับ
แล้วกลางดึกคืนนั้น บอยที่นอนเตียงล่าง ก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียง กึกกัก ดังมาจากเตียงสองชั้นของเก่ง เอาจริง ๆนะคะ ฉากต่อไปนี้เป็นหนึ่งในฉากที่ดิฉันว่าน่ากลัวที่สุดในเรื่องเล่านี้เลย
เป็นการเปลี่ยนพื้นที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดอย่างห้องนอน ให้กลายเป็นเวทีของความสยองขวัญ
ใช่เลยค่ะ พอบอยค่อยๆ มองลอดผ้าห่มขึ้นไป เขาเห็นเก่งนั่งหันหลังให้ ห้อยขาลงมาจากเตียง
ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้บอยแทบช็อกจนต้องเอามือปิดปากตัวเองไว้คือ มันมีมือซีดๆอีกคู่หนึ่ง ใช่ค่ะ ที่นิ้วยาวผิดมนุษย์ เอื้อมมาจากด้านหลังของเก่ง แล้วกำลังลูบหัวเก่งอย่างช้าๆ อ่อนโยน
โห
พร้อมกับมีเสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กที่โหยหวนแล้วก็ฟังไม่เป็นภาษาดังว่า หืม หืม บอยกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียง ได้แต่คลุมโปงตัวสั่นจนถึงเช้าเลยค่ะ
ลองนึกภาพตามสิครับว่าสภาพจิตใจของบอยเป็นยังไง การที่ต้องเห็นเพื่อนสนิทตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วทำอะไรไม่ได้เลยเพราะความกลัว มันเป็นความทรงจำที่จะกลายเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเชื่อเรื่องผีหรือไม่ก็ตาม
จริงค่ะ มันเป็นความรู้สึกผิดที่น่าจะติดตัวไปตลอดเลย แล้วการกระทำของวิญญาณนั่นล่ะคะ การลูบหัว การทำเพลง มันดูขัดแย้งกับการเป็นผีที่น่ากลัวนะคะ
ตรงนั้นแหละครับคือความน่าขนลุก ปกติแล้วการลูบหัวหรือฮัมเพลงกล่อมเนี่ยมันคือการแสดงความรักความเอ็นดู แต่ในบริบทนี้มันคือการบิดเบือนความหมาย ให้กลายเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของที่น่าสยดสยอง
อ๋อ
มันสื่อเป็นนัยว่าวิญญาณตนนี้ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายในทีแรก แต่อาจจะมองว่าเก่งเป็นสมบัติ หรือของของมันที่ถูกพรากมา การแสดงออกจึงเป็นไปในลักษณะของความหวงแหนที่ผิดที่ผิดทาง ซึ่งน่ากลัวกว่าการจู่โจมแบบตรงๆเสียอีก
เช้าวันรุ่งขึ้น สภาพเก่งก็คืออิดโรยมาก หน้าตาหมองคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอนเลยค่ะ เขาหยิบห่อผ้านั่นไปหาพี่ต่อที่ซุ้มคณะเพื่อเอาไปคืน
ครับ
พอพี่ต่อรับไปแล้วเปิดดูเท่านั้นล่ะค่ะ ถึงกับหน้าซีดเผือดแล้วโยนห่อผ้าทิ้งทันที พร้อมกับตะโกนลั่นเลยว่า เฮ้ย มึงไปเอาอะไรมาวะ กูผูกแค่ริบบิ้นแดง กูไม่ได้เอาไว้นี่ไปวาง
และนี่ก็คือจุดที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมา
สิ่งที่กลิ้งออกมาจากห่อผ้า คือตุ๊กตาดินเผาเก่าๆที่คอหักค่ะ
คอหักด้วย
ใช่ค่ะ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีเศษเส้นผมของคนจริง ๆ ผูกติดอยู่ที่ตัวตุ๊กตาด้วย
มาถึงแก่นของความเชื่อในเรื่องนี้แล้วครับ ตุ๊กตาลักษณะนี้ในทางไสยศาสตร์และความเชื่อโบราณ เขาเรียกว่า ตุ๊กตาเสียกบาล
ตุ๊กตาเสียกบาลนะเก็บพลังงานด้านลบเหรอคะ
คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ จริง ๆ แล้วแนวคิดเรื่องการสร้างหุ่นจำลองเพื่อรับเคราะห์แทนตัวเอง มีอยู่แทบทุกวัฒนธรรมทั่วโลกนะ แต่ในบริบทของไทย ตุ๊กตาเสียกบาลมันถูกผูกกับพิธีกรรมที่ชัดเจน
อ๋อ
การเอาไปทิ้งไว้ในที่แรงๆอย่างป่าช้า หรือทางสามแพร่งคือการส่งมอบเคราะห์นั้นให้กับสัมภเวสี การที่เก่งไปหยิบมันมา ก็เท่ากับเป็นการประกาศตัวเองว่า ฉันขอรับเคราะห์นี้ไว้เองโดยไม่รู้ตัว
แล้วเรื่องก็เฉลยต่อค่ะว่า หลังจากไปปรึกษาพระอาจารย์ ท่านบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นของที่คนทำขึ้นเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้กับผีตายทั้งกลม
วิญญาณผู้หญิงที่เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์
ใช่ค่ะ การที่เก่งหยิบมาเลย อาจถูกตีความได้ว่า เขาไปรับเอาวิญญาณตนนั้นมาเป็นเจ้าของ หรืออาจจะไปรับลูกของวิญญาณตนนั้นมาด้วยซ้ำ
ซึ่งมันทำให้การกระทำที่ดูเหมือนจะอ่อนโยนในห้องนอน ทั้งการลูบหัว ทั้งการฮัมเพลง มีความหมายที่น่ากลัวขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย มันคือการทวงคืนของรักในแบบฉบับของวิญญาณ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะผลของการกระทำครั้งนี้ได้ไม่ได้ตกอยู่ที่เก่งคนเดียว
แต่ไปตกที่คนต้นเรื่อง
ใช่ค่ะ มันพุ่งเป้าไปที่คนต้นเรื่องอย่างพี่ต่อเต็มๆ คืนนั้นขณะที่พี่ต่ออาบน้ำอยู่ในห้องพักรวม จู่ๆไฟก็ดับพรึบลง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังมาจากห้องน้ำห้องสุดท้าย
ครับ
พร้อมกับคำพูดที่ชัดเจนว่า เอาคืนมา เอาลูกกูคืนมา
นี่คือจุดที่เรื่องเล่านี้ฉลาดมากครับ มันไม่ได้ลงโทษแค่คนที่ไปหยิบของมา แต่ย้อนกลับไปหาสถาปนิก ผู้ออกแบบโศกนาฏกรรมครั้งนี้ นี่คือการสะท้อนแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ฝังรากลึกในสังคมไทยอย่างชัดเจนที่สุด ในตรรกะของเรื่องนี้ โลกวิญญาณไม่ได้ตัดสินแค่การกระทำแต่ตัดสินที่เจตนาและต้นเหตุด้วย
แปลว่าผีไม่ได้อาละวาดไปทั่ว แต่กำลังตามหาความยุติธรรมในแบบของตัวเอง
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ เพราะการลงโทษมันเจาะจงไปที่พี่ต่อโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เพราะพี่ต่อตกใจมาก รีบวิ่งจะออกจากห้องน้ำแต่ประตูกลับล็อกเอง เขาเลยหันไปมองที่กระจก ภาพที่เห็นคือมีผู้หญิงผมยาวรุงรัง หน้าตาเละเทะกำลังยืนขี่คอเขาอยู่
ขี่คอเลย
ค่ะ พร้อมกับเลือดสีดำที่ไหลหยดลงมาเปื้อนหน้าเขา พี่ต่อกรีดร้องจนสติแตกชักตาตั้ง จนเพื่อนๆต้องพังประตูเข้าไปช่วย
เป็นการลงโทษที่สะสมและเล่นกับความกลัวในระดับจิตใต้สำนึกเลยนะ การทำให้เห็นภาพตัวเองถูกขี่คอ ก็เหมือนกับการสะท้อนภาพสิ่งที่เก่งต้องเจอตอนเดินออกจากป่าช้า มันคือการบังคับให้ผู้กระทำได้สัมผัสกับความทุกข์ทรมานของเหยื่อด้วยตัวเอง
สุดท้ายเรื่องก็จบลงที่เก่งกับบอยต้องไปนิมนต์พระอาจารย์จากวัดป่ามาช่วยค่ะ ท่านก็ทำพิธีขอขมา แล้วก็นำตุ๊กตากลับไปฝังไว้ที่เดิม พร้อมกับให้คติเตือนใจสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า ป่าช้าไม่ใช่สนามเด็กเล่น
บทบาทของพระในที่นี้ก็คือ ผู้ที่เข้ามาจัดระเบียบความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ให้กลับสู่สมดุลอีกครั้ง สะท้อนโครงสร้างความเชื่อในสังคมที่ว่า เมื่อเกิดปัญหาที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ คนก็จะหันไปพึ่งศาสนาและพิธีกรรมเป็นทางออกสุดท้าย
มาถึงบทสรุปและบาดแผลที่เรื่องนี้ทิ้งไว้นะคะ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด พี่ต่อต้อง drop เรียนไปหนึ่งเทอมเต็มๆเพื่อไปบวช
ครับ
แต่หลังจากสึกออกมา เขาก็ยังคงเห็นภาพหลอนว่ามีเด็กตัวเล็กๆ มาวิ่งเล่นอยู่รอบตัวเขาเสมอ
นี่คือผลกระทบทางจิตใจที่พิธีกรรมก็ไม่สามารถลบออกไปได้หมด
ส่วนเก่งแม้จะรอดมาได้ แต่เขาก็กลายเป็นคนขวัญอ่อนหวาดระแวงไปเลย และที่สำคัญคือทุกครั้งที่เขาเดินผ่านที่มืดๆหรือที่เปลี่ยวๆ เขายังคงรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆ กดทับอยู่ที่บ่าเสมอ
เหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนกับว่าของขวัญชิ้นนั้นยังทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้กับเขาแบบไม่จางหาย
ชัดเจนเลยครับว่าถึงแม้พิธีกรรมจะจบ แต่บาดแผลทางใจ หรือ psychological trauma มันยังคงอยู่ ประสบการณ์เลวร้ายครั้งนั้น ได้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจของทั้งสองคนไปตลอดชีวิต ของขวัญที่เก่งได้รับจากป่าช้า ไม่ใช่ความกล้าหาญอย่างที่กิจกรรมตั้งใจไว้ แต่กลับเป็นความกลัวที่ฝังรากลึกในจิตใจเขาแทน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลพวงมาจากการใช้อำนาจในทางที่ผิดของคนคนเดียว
เรื่องนี้เลยเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนนะคะว่าการรับน้องควรอยู่บนพื้นฐานของการสร้างสรรค์ ไม่ใช่การใช้ความคึกคะนองไปลบหลู่ความเชื่อ หรือละเมิดขอบเขตของคนอื่น ดิฉันขอปิดท้ายด้วยประโยคคมคายจากแหล่งข้อมูลที่กล่าวไว้ว่า เพราะของขวัญบางอย่าง เมื่อรับมาแล้วอาจจะไม่มีวันคืนมันได้อีกเลยตลอดชีวิต
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า การกระทำที่เกิดจากการใช้อำนาจบังคับขู่เข็น มันไม่เคยนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเลย ไม่ว่าจะในโลกของมนุษย์ หรือในโลกของความเชื่อก็ตาม ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันดูนะครับ ในชีวิตของเรามีป่าช้าหรือขอบเขตที่มองไม่เห็นอะไรบ้าง ที่เราอาจเคยเผลอล้ำเส้นเข้าไปด้วยความคึกคะนอง หรือที่แย่กว่านั้น เราเคยใช้อำนาจของเราผลักดันให้ใครบางคนต้องข้ามเส้นนั้นไปหรือไม่ และเราอาจจะกำลังแบกของขวัญบางอย่างที่เกิดจากการกระทำเหล่านั้น กลับมาโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า